เมื่อฉันข้าวญาติโยมเข้าไปแล้ว ว่างจากภารกิจต่างๆ ก็จะน้อมนำธรรมะที่พระองค์ทรงแสดง แก่พระมหาเถระบางรูปบางองค์ เพื่อโยมจะได้เข้าใจในการประพฤติปฏิบัติ ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนพระอัญญาโกณฑัญญะจนได้ดวงตาเห็นธรรม ก็คือยังกินจิสมุทิยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ พระอัญญาโกณฑัญญะรู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นก็มีความดับไปเป็นธรรมดา ก็บรรลุพระโสดาบันได้ดวงตาเห็นธรรม หรือธรรมะที่ท่านทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า จนได้บรรลุพระอรหันต์ก็คือรูปสิ่งที่เรามองเห็นให้ไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยง ก็ทำให้เป็นพระอรหันต์ได้ หมายถึงว่ารูปที่เรามองเห็นอยู่ปัจจุบันนี้ เวทนาความรู้สึก สัญญาความจำได้หมายรู้ สังขารที่มีปัจจัยปรุงแต่งเป็นของไม่เที่ยง ตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนก็คือเอาตัวเรานี่แหละมากำหนด ไม่ได้เอาอย่างอื่นที่ไหนมากำหนดเลย แม้แต่ผ้าขี้ริ้วก็ยังสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ อย่างพระจุลปันถก ท่านใช้ผ้าขี้ริ้วมาพิจารณาตามที่พระพุทธเจ้าให้ ก็สามารถจะบรรลุธรรม ทีนี้ผู้ที่จะบรรลุธรรม ก็ต้องตรงกับที่บารมีเคยสั่งสมไว้ เช่นท่านจุลปันถกนั้น พระอรหันต์องค์นี้ท่านเคยเป็นพระราชาไปออกรบตอนไปก็มีเสื้อผ้าใหม่ๆสวยงาม ตอนกลับก็เปื้อนด้วยฝุ่นบ้างเลือดบ้าง ก็ได้อนิจจสัญญาพอมาชาตินี้พระพุทธเจ้าท่านก็ให้ผ้าขาวไปกำหนด พอสว่างเห็นผ้าเก่าก็ทำให้บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ ทางสายเอกที่พระพุทธเจ้าท่านทรงแนะนำก็คือกายานุปัสสนา พิจารณากายเป็นอารมณ์ว่าร่างกายนี้เกิดขึ้นด้วยบุญด้วยกรรมเป็นของไม่เที่ยง หรือกำหนดเวทนานุปัสสนา เวทนาก็แปลว่าความรู้สึกที่เรามีอยู่กับกาย ความหิวความร้อนความหนาว สัญญาความจำได้หมายรู้ที่เรามีความรู้ความจำความรู้สึกต่างๆ จิตตานุปัสสนาดูจิตของเราว่าขณะนี้เศร้าหมองหรือผ่องแผ้ว หรือมีความโลภโกรธหลงที่แฝงอยู่ในจิตในใจก็กำหนดรู้แล้วก็ไม่ปรุงแต่ง ธรรมานุปัสสนามองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรม เป็นอารมณ์เป็นกรรมฐาน โดยเฉพาะที่พระองค์ทรงแนะนำเบื้องต้น ก็คือกำหนดอานาปานสติ การกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกก่อน ก็เอาลมหายใจที่เกิดขึ้นกับเราตั้งแต่วันที่เราเกิด หายใจเข้ายาว หายใจออกยาว หายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น กำหนดรู้ตามอาการโดยที่ไม่ต้องไปปรุงแต่งก็หายใจตามปกติ แต่เอาใจใส่เอาความรู้สึกใส่เข้าไป นี่เรียกว่าอานาปานสติ แม้แต่การกำหนดกระดูกสัตว์ ก็สามารถจะเป็นกรรมฐานได้ พิจารณากระดูกที่เรียงราย กระดูกที่เป็นท่อนๆ กระดูกที่ยังมีหนังติดอยู่ หรือแม้แต่ซากศพที่มีน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลออกที่บวมขึ้นอืดขึ้น หรือเราไปงานศพ เราก็ไปเห็นศพรดน้ำบ้าง ศพใกล้เผาบ้าง มากำหนดเป็นมรณานุสติ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยไม่ติดไม่ปรุงแต่ง โดยเฉพาะเมื่อเราเห็นคนตาย ความตายมันตัดความโลภความโกรธความหลงความเกลียดต่างๆได้ นั่นพระเจ้าท่านให้เราเนี่ยพิจารณามรณานุสติเป็นประจำ เพื่อจะได้ตัดความโลภโกรธหลงหรือความยึดมั่นถือมั่นลงได้ ก็มีพระภิกษุสงฆ์สมัยนั้นหลายองค์ ที่ออกพรรษาแล้ว ก็ไปบำเพ็ญเพียรกำลังจะกลับไม่บรรลุธรรม มาเจอฟองน้ำบ้างที่กระเซ็นแล้วก็แตกไป ไปเจอฝนตก แล้วฟองน้ำก็กระเซ็นหายไป หรือเจอพยับแดดที่มองเห็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็เป็นพระอรหันต์ สรุปแล้วก็คือเราสามารถที่จะกำหนดสิ่งต่างๆรอบข้างเราหรือแม้แต่กระทั่งตัวเรา เราก็จะสามารถที่จะปล่อยวางลงสิ่งเหล่านั้นได้ ฉะนั้นญาติโยมอย่าไปมองข้ามในสิ่งที่เรารู้เราเห็น อย่าไปปรุงแต่งจิต การปรุงแต่งจิตนี่แหละเป็นต้นเหตุของความทุกข์ เป็นต้นเหตุของความเดือดร้อน เป็นต้นเหตุของความยึดมั่นถือมั่น ไม่มีอะไรเป็นของเราเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ลูกหลานต้านความตายไม่ได้ ทรัพย์สมบัติต้านความตายไม่ได้ ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่สามารถจะต้านความตายไว้ได้ ต้านความเจ็บได้ ซึ่งเราจะต้องจากโลกนี้ไปวันใดวันหนึ่ง เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราจะต้องอยู่ด้วยความไม่ประมาท ก็คือต้องให้ทาน ต้องรักษาศีล ต้องเจริญสมาธิภาวนา เรียกว่าทำรูปสมบัติรักษาศีล ทรัพย์สมบัติก็ต้องพยายามให้ทานไว้ แล้วก็คุณสมบัติสวดมนต์สมาธิเจริญภาวนา ในแต่ละวันนะโยมถ้าเราไม่ทำความดี ไม่สวดมนต์ ไม่ทำสมาธิ ไม่เจริญภาวนา เราก็เหมือนกับขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง เรียกว่าจิตมันหิว จิตของเราเนี่ยมันมีความดิ้นรน มันมีความกวัดแกว่ง มันมีการปรุงแต่งของจิต ฉะนั้นพระเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ผู้มีปัญญาพึงรักษาจิต คือรักษาจิตของเราให้ดีให้อิ่ม รักษาจิตของเราให้ปลอดโปร่ง รักษาจิตของเราให้เลื่อมใส ก็จิตดวงนี้แหละที่มาจากอดีตชาติ มาจากชาติก่อน หรือแม้แต่เราจะหมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ ก็ด้วยจิตดวงนี้แหละ ฉะนั้นเราต้องสร้างบุญสร้างกุศล สร้างความดีไว้ เพื่อจะได้ไปสู่สวรรค์หรือนิพพาน คือความหลุดพ้น ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดให้มีความทุกข์ทรมานหรือมีความลำบากอีก อาตมาใช้ภาพต้องการที่จะเปลี่ยนบรรยากาศ ไม่ได้มีอภินิหารใดๆทั้งสิ้น เจริญพร